มาดูกันค่ะ เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดมากกว่า 1 หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เราเรียกเศษส่วนนั้นว่า เศษส่วนอย่างต่ำค่ะ มาดูกันค่ะ เศษส่วนอย่างต่ำนะคะ พิจารณาเศษ6ส่วน8นะคะ พบว่าเศษ6ส่วน8สามารถนำ2มาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ดังที่ครูขึ้นอยู่นะคะ ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เมื่อหารด้วย2ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็ได้เท่ากับเศษ3ส่วน4นะคะ แสดงว่าเศษ6ส่วน8มี2นะคะ ที่เราไปหารทั้งตัวเศษตัวส่วนตัวนี้นะคะ หารทั้ง6และ8ได้ลงตัว ดังนั้นก็แสดงว่าเศษ6ส่วน8ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ต่อมาค่ะ พิจารณาเศษ2ส่วน5นะคะ พบว่าเศษ2ส่วน5ก็คือเท่ากับ นำ1มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็ยังได้คงเดิมก็คือเศษ2ส่วน5นะคะ แสดงว่าเศษ2ส่วน5ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1นะคะ ที่หารทั้ง2และ5ได้ลงตัวนะคะ ดังนั้นก็คือเศษ2ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะ ตัวอย่างค่ะ ทำเศษ12ส่วน36ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เรามาดูกันค่ะ วิธีทำเศษ12ส่วน36เท่ากับคุณครูนำ3หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ นี่นะคะ คุณครูเอา3นะคะ หารทั้งตัวเศษและตัว ส่วน ก็จะได้ก็คือ เศษ4ส่วน12ค่ะ ทีนี้นักเรียนต้องดูค่ะ เศษ4ส่วน12เป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังคะ ยังค่ะ ต่อมาทำไมคะนำเศษ4ส่วน12ทำไมคะ มาหารด้วย อะไรคะ ด้วย4ทั้งตัวเศษและตัว ส่วนนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับเศษ1ส่วน3นะคะ ทำไมคุณครูนำมาหารได้ นอกจาก3และ4แล้ว อาจใช้จำนวนนับอื่นที่หารทั้ง12และ10และ36ได้ลงตัวก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถใช้ได้เลยนะคะ แม่12ก็ได้นะคะ ตัวนี้นำ12ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้คำตอบก็คือ1ส่วน3เหมือนกันค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย เศษ1ส่วน3นั่นเองนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปดีกว่าค่ะทำเศษ 28 ส่วน 30 ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ วิธีทำเศษ 28 ส่วน 30 ก็คือคุณครูนำ 2 หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ เศษ 14 ส่วน 15 นะคะ แสดงข้อนี้ ตอบได้ยังคะ ได้แล้วค่ะ ก็คือตอบ เศษ 14 ส่วน 15 เพราะมันไม่สามารถหารได้อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ เศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ทำ เศษ 15 ส่วน 40 ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ วิธีทำ นำเศษ 15 ส่วน 40 นะคะ คุณครูนำ 5 มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ คำตอบที่ได้คือเศษ 3 ส่วน 8 ค่ะ นักเรียนเศษ 3 ส่วน 8 สามารถนำอะไรมาหารได้ไหม ไม่ได้แล้วนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะ เศษ 3 ส่วน 8 นั่นเองนะคะ นักเรียน